พี่น้องสวัสดีจ้ากำลังจะอัปโหลดคลิป ลูกชายก็พยายามเอามือเขี่ยจะเทน้ำทิ้ง ดูความที่เขาเรียกร้องความสนใจ เป็นอย่างดีพ่อไม่ให้เข้าไปนอนในห้องวันนี้มันนอนแมะอยู่ข้างนอกก็เลยประชดประจันเอามือตะเขี่ย กระทั่งน้ำจะให้หก ถนนเน็ตที่เน็ตให้ดูก็เป็นอย่างที่เห็นนั่นเลยจ้ะเมื่อวานที่เน็ตออกไม่ได้คือเขาเอาทรายมาลงแล้วเขายังไม่ได้เกลี่ยเนาะวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเทมาถึงหน้าบ้าน เน็ตหรือเปล่าหมู่บ้านเน็ตหรือเปล่าเพราะเขาทำมาจากทาง บ้านวัด ข้างบนนู้นท่าบ่อเขาไม่ได้เทมาจากทางอบต.ก็ขอให้เสร็จก่อนเด็กน้อยจะไปโรงเรียนเนอะพี่น้อง สินี่สิมาเว้าเนอะจ้ะ บรรดาเมียฝรั่งที่ไปอยู่เมืองนอกเนาะบรรดาสาวๆที่เจอปัญหาโลกแตกเนาะจ้ะ นั่นก็คือปัญหาความเรียกร้องจากคนที่อยู่ประเทศไทยพ่อแม่เนาะเข้าใจอยู่แหละว่าพ่อแม่ก็อยากที่จะมีหน้ามีตาอยากจะมีนั่นมีนี่เหมือนคนอื่นเขาแต่ว่า ตัวลูกสาวไม่รู้จะอธิบายพูดยังไง ก็เลยมาระบายให้เน็ตฟังพูดให้ฟังว่าจะ ถอยตัวเองออกมาจาก ปัญหา โลกแตกหรือ
Are you drinking?
ปัญหาที่หลายๆคนเจอกันเยอะ ตื่นแล้ว Are you wake up?
Who sleep?
You?
No.
Yes.
No, did I?
You think a lot I go in the room, open the door, some people sleeping, listen music.
Ah, listen to music is not sleeping.
Oh, I can see you sleep very deep. นั่นน่ะยังหาวอยู่เพิ่งตื่น หลักฐาน โอ้ยนอ ยังว่าบ่นอน ก็ยังว่ายังไงล่ะเราก็ต้องอธิบาย ให้ คนทางเมืองไทยเข้าใจเนาะจ้ะว่าเราไปอยู่ที่นู่นเราก็เหมือนกับไปเริ่มต้นใหม่คนเราอ่ะบางครั้งคิดไปเองเนาะก่อความหวังก่อ อะไรอ่ะความคิดว่าไปแล้วอาจจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลยมาพูดว่าพ่อ เอ้ยแม่เอ้ยถ้าไปแล้ว หนูจะดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดีหนูจะส่งเสียเลี้ยงดูหนูจะให้พ่อแม่อยู่สุขสบาย เมื่อเราไปให้ความหวังกับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ถามว่าเพื่อนผิดไหมเพื่อนก็ไม่ผิดเน็ตถึงบอกว่าอย่าเพิ่งไปให้ความหวังใครถ้าหากตัวเองยังไม่ไปผจญพบเจอหรือว่ายังไม่ได้ไปอยู่หรืออาจจะไปอยู่ในแค่ ระยะสั้นๆเคยไปเที่ยวเคยไป อะไรล่ะ ไม่ละอยู่กับเขา3 เดือน 6 เดือน นั่นมันเป็นการ ไปพักผ่อนแต่ชีวิตจริงถ้าไปอยู่แบบถาวรหรือว่าไปร่วมหลักปักฐานมันก็ไม่เหมือนกับช่วงที่เราไปเที่ยวนะ ผู้ชายเขาอาจจะสปอนเซอร์ได้อยู่แต่มันจะใช่ เวลา ยาวหรือเวลาสั้นหรือเปล่าบางคนเขาก็เหนื่อยนะกับการที่มาสปอนเซอร์อยู่ฝั่งเดียวแต่เรามีแต่ปนเปื้อให้แต่ฝั่งไทยโดยที่ไม่รู้จักเก็บหอมรอมริบหรือว่า แบ่ง อะไรอะ รายได้มาให้ฝั่ง ของตัวเองบ้างนะคะคือไม่มีความคิดที่จะสร้างสถานะหรือสร้างความเป็นอยู่มั่นคงให้ตัวเองกับตัวของสามี มีแต่ ทุ่มให้แต่ทางเมืองไทยใครเขาก็เหนื่อย เมื่อเขาเหนื่อยเขาพูดคนที่หนักใจก็คือคนที่อยู่ตรงกลางคนที่อยู่ตรงกลางนั่นก็คือใครตัวของเรานี่แหละ จะหันไปหาแม่มากเกินไป มันก็ดูเหมือนกับเห็นแก่ตัว จะหันมาหาสามีมากเกินไปมันก็เหมือนลูกอกตัญญูนะ ก็ต้องมีการพูดเนี่ยถึงบอกว่า พูดให้เข้าใจว่า ให้หนูไปอยู่ให้หนูไปเห็นก่อนว่าการเป็นอยู่หรือว่าการ รับผิดชอบของเขาน่ะเขาช่วยได้ขนาดไหนหรือเขามีอะไรบ้างที่ต้องรับผิดชอบต้องจ่ายโน่นจ่ายนี่แล้วถ้าเฉลี่ยมาแล้วเขาสามารถช่วยได้เท่าไหร่แล้วหนูถึงจะเจียดมาให้พ่อกับแม่ได้ก็ว่ากันไปเนาะ ไม่ใช่ ยังไม่ทันได้บินไปยังไม่ทันได้ไปเห็น ว่าอะไรเป็นอะไรหน้าใหญ่บอกเขา ไปก่อนละยังไงก็ หนูจะดูแลอย่างเต็มที่พ่อแม่ไม่ต้องห่วง เมื่อเราพูดแบบเนี้ยคนเป็นพ่อเป็นแม่ เขาไม่คิดอะไรแล้วเขาก็นั่งรอรับอย่างเดียว ยิ่งถ้าโทรไปหาลูกขอ ส่งให้ส่งให้ส่งให้ โดยที่ไม่รู้เลยว่าเราหามาจากไหนเราได้มาแบบไหนเราได้มากับการแลกอะไรบ้างทั้งโดนสามีบ่นเหรอโดนสามีด่าเหรอหรือโดนสามี อะไรอะ ทำโน่นทำนี่กระทบกระแทกใส่ เราไม่เคยพูดให้เขาฟัง อีกอย่างหนึ่งพ่อแม่บางคนก็หน้ามืดตามัวไม่เคยรับรู้ความรู้สึกของลูกพอลูกบอกว่าเดือนนี้ มีปัญหานั่นมันเรื่องของมึงแล้ว พูดออกมาเต็มปากเต็มคำมันเป็นเรื่องของมึง แต่เวลาลูกส่งเงินให้ไม่เคยบอกว่าคือมึงส่งหลายแท้เดือนนี้ บอก มีแต่จะคอย วันนี้วันที่5เด้อวันนี้วันที่6เด้อมึงส่งเงินเดือนให้ไปมึงเป็นอย่างคือได้หน่อยแท้แต่วันไหนที่เราไม่สบายใจไม่เคยถาม ไม่เคยถามไม่เคยปลอบไม่เคยอะไรอะเข้ามา ให้กำลังใจนะเราก็ต้องมีสติคิดว่า บางครั้งเราก็ต้องแยกแยะให้ออกว่าครอบครัวทางเมืองไทย ใช่ก็ครอบครัวเราแต่ว่าเราก็ต้อง รักษาครอบครัวของเราไว้เหมือนกันนั่นก็คือครอบครัวที่เราอยู่ณปัจจุบันกับสามีนะ ไม่ใช่หลับหูหลับตาเอาแต่ครอบครัวที่เมืองไทย บางทีพ่อแม่ อยู่กับพี่สาวน้องสาวเราเป็นคนดูแลทุกสิ่งทุกอย่างเขายังไม่เห็นความดีเลยเขาเห็นคนที่อยู่ใกล้ๆเขานุ่น คนที่ส่งเงินให้กินทุกบาททุกสตางค์ส่งจนยันตัวเองตายเขายังไม่ว่าดีเลยเขาไปว่าคนที่เขาอยู่ด้วยหนุนดี มันก็มี ฉะนั้นเราก็ต้องมีสติ ว่าการดูแลครอบครัวเมืองไทยมันก็ต้องมีขอบเขต อย่าทำให้สามีมองเราเป็นคนอื่น ถ้าสามีมองเราเป็นคนอื่นไม่ใช่คนในครอบครัวน่ะ คุณจะหนาว พ่อแม่เราไม่ทิ้งอยู่แล้วแต่มันก็ต้องดูตามสถานการณ์ ไม่ใช่เอาคำว่าตอบแทนบุญคุณ มากดหัวเรา จนเราดิ้นไม่หลุดกดหัวจนเราไปไม่เป็นบุญคุณก็คือ อะไรอ่ะเราดูแล แต่ไม่ใช่บุญคุณที่เอามากดขี่ข่มเหงลูกคนเป็นพ่อเป็นแม่ถ้าเขารักลูกเขาก็ต้อง ยินดีกับสิ่งที่ลูกประสบความสำเร็จมีครอบครัวที่ดีมีสามีที่ดีมีหลานที่น่ารัก ไอประเภทที่เมื่อไหร่มึงสิส่งเงินมาให้กู วันนี้วันที่หาแล้วเด้อเดือนนี้น่ะจะถึงกำหนดแล้วเด้อเอาเดือนนี้ขึ้นหน่อยแท้เดือนที่แล้วขึ้นได้หลายกว่านี้ มันบอกพ่อได้ใช้หนี้ใช้สินโดยที่ไม่ถามคนอื่นเลยที่มันเป็นสมาชิกในครอบครัวว่าทำไมไม่มาช่วยเราบ้าง นะ ถ้าหากเราไม่รู้จักตัดกิเลสตัณหา ของคนทางเมืองไทยจะเป็นใครก็ช่าง แล้วยื่นจำนงหรือยื่น ลิมิตในการรับผิดชอบให้มันเด็ดขาดคุณก็จะเป็นคนที่ทุกข์ระทมทุกข์ใจทุกอย่างเพราะคุณเป็นคนที่ไม่เด็ดขาด อย่าเอาคำพูดที่ว่า จะทำยังไงให้หลุดพ้นคำที่คุณบอกคุณอยากหลุดพ้นออกจาก ความรับผิดชอบตรงนี้นั่นมันแรงกว่า คำพูดที่พ่อแม่ว่าเราลูกอกตัญญูอีกนะ คำว่าหลุดพ้นหมายถึงคุณไม่อยากรับรู้คุณไม่อยากทำอะไรเกี่ยวกับครอบครัวทางเมืองไทยเลยคุณไม่อยากรับผิดชอบ คนเรา มันอยู่ที่ว่าเราจัดแจงชีวิตตัวเอง แบบไหน พยายามแล้วหรือยังที่จะอธิบายให้เขาเข้าใจ หรือคุณปล่อยเลยตามเลยจนเขาเคยตัว แล้วคุณจะมาตัดไฟหลังจากมันลามทุ่งจนจะหมดทุ่งนาแล้ว ก็เหมือนกับคุณทิ้งเขากลางทาง อย่างเช่นถ้าพ่อแม่บอกอยากได้รถยนต์อย่างเงี้ย คุณไม่ปฏิเสธตั้งแต่แรก คุณไปดาวให้ คุณไปออกให้ พอพ่อแม่มีรถยนต์ แล้วพอผ่อนมาผ่อนมาพ่อแม่บอกว่าเดือนแต่ละเดือนที่ส่งไปไม่พอ อยากขอเพิ่ม คุณจะทิ้งท่านไว้กลางทางโดยที่ไม่ส่งต่ออย่างเงี้ย มันก็ผิด เพราะว่าคุณไม่ปฏิเสธไปตั้งแต่พ่อแม่ขอ ใช่ไหม คนเราถ้าหากว่าเรายังไม่มีกำลังก็บอกให้ท่านรอ ถ้าหากท่านรอไม่ได้อันนั้นเป็นสิทธิ์ของท่านแล้ว เพราะว่าเราหาไม่ได้ เราทำไม่ได้ เราก็บอกไปแล้ว เขาจะรับได้ไม่ได้ มันไม่ใช่ความผิดของเรา รู้ว่าเราเสียใจ รู้ว่าเราทำให้พ่อแม่ไม่สมหวัง แต่ทุกอย่างก็ต้องบอกให้เขาเข้าใจว่าเราก็มีเหตุมีผล เราก็มีครอบครัวทางนี้ ไม่ใช่จะให้เราทุ่มเทให้ทางนู้นจนทางเนี้ยไม่มีอะไรเลย ไม่มีการอัปเดต ไม่มีการพัฒนา ไม่มีการสร้างอนาคตกับครอบครัวเลย สามีเขาก็เหนื่อยด้วยจ้ะ จะให้เขามาอุ้มอยู่คนเดียว คุณมีเงินเท่าไหร่ คุณทำงานมาเท่าไหร่ คุณก็ยัดแต่ทางเมืองไทย ทางเมืองไทย ถามว่าผิดไหม มันก็ไม่ผิด แต่มันก็ต้องมีลิมิต มันก็ต้องมีขอบเขต ไม่ใช่บานปลาย จนตัวเองไม่มีเวลาพักผ่อน จนตัวเองไม่มีเงินเก็บนะ แน่ถึงบอกว่าคนที่ลำบากใจ คนที่จะไม่สบายใจอ่ะ ไม่ใช่สามีเด้อ ไม่ใช่พ่อกับแม่เด้อ ตัวคุณนั่นแหละ จะเป็นคนที่ไม่สบายใจ เพราะคุณนั่งอยู่กลางกองไฟที่สุมเผาผ่านคุณ คุณเป็นคนอยู่ตรงกลาง เข้าใจเนาะ ทางนู้นก็ อ้าว ใส่ตุ่มตุ่ม ทางนี้ก็บ่นงุ้งงิ้งงุ้งงิก เราไม่รู้จะทำยังไง จะเป็นโรคซึมเศร้าด้วยจ้ะ จริงไหม ฉะนั้นเราก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการพูดคุยนะ พูดคุย คนไหนเข้าใจเข้าใจ คนไหนไม่เข้าใจเรื่องของเขา แต่เราก็อย่าละทิ้งหน้าที่ที่เรารับผิดชอบ ก็แค่ส่งให้ท่านได้กินได้ใช้ อย่าส่งให้ท่านจนละเหลิง ลืมตัว เล่นกับเงิน แล้วคนที่ลำบากนะคือคุณ มันมีหลายครอบครัวแล้วด้วยจะเรื่องเงินที่ส่งให้พ่อแม่ทางเมืองไทย แล้วทำให้ครอบครัวมีปัญหา บางคนสามีเหนื่อยหน่ายหลายจนเลิกลากันไปก็มี บางคนเขาก็แล้วแต่เธอ แต่สามีไม่ยอมรับรู้อะไรเลยนอกจากภาระ ที่อยู่ทาง ประเทศนอก บางคนถึงกับเอื่อมละอา พูดละแนะละแหนกระแทกกระทันนั่นหมายถึงเขาเอื่อมละอากับพฤติกรรมที่คุณทำมา นานสะสม ถ้าหากทำ2-3 ปีแล้วคุณถอยออกมาบ้างโอเคไอ้ประเภทที่ดันดันดันไปหน้าโดยที่ไม่รู้จักถอยออกมาสร้างอนาคตสร้างครอบครัวกับทางสามีเลยนะเขาก็เอื่อมละอาเขาก็พูด บางทีเขาให้เลือกเลยนะ ว่าคุณจะเลือกทางนู้นหรือคุณจะเลือกทางนี้ เพราะฝรั่งเขาเวลาเขาออกมาจาก พ่อแม่แล้วเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันแต่คนไทยน่ะ ออกมาแล้วก็ยังมีการกลับไปหาพ่อแม่ไปดูแลไปนู่นไปนี่เขาเข้าใจ การดูแลครอบครัวทางเมืองไทยเขาเข้าใจเป็นการดูแลครอบครัวใหญ่แต่บางคนหน้าใหญ่เมียฝรั่งก็ได้ยื่นมือไปช่วยมาเลเทเทยันพี่ยันน้องยันหลานยันเหลนมันก็ไม่ใช่ ต้องดูด้วยว่าคนที่คุณยื่นมือเข้าไปช่วย เขาดูแลตัวเองได้หรือเปล่าเขาเป็นเด็กเล็กแดงหรอ หรือเขาทำมาหากินไม่ได้ไม่ใช่หลับหูหลับตาช่วย ฝรั่งเขาก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำ มันไม่เหมือนกันตรงที่อัตราค่าจ้างอัตราเงินบ้านเขาถ้ามาแตกเป็นเงินไทยน่ะ เขาดูเยอะเขาดูแพง ถ้าเขากลับไปบ้านน่ะบางคนนี่ โอ้โหเวลาจะกินข้าวยังไม่มีเลย แต่ผู้หญิงไทยหลายคนก็ยังหน้ามืดตามัวคิดว่าเขาขยันคิดว่าเขาทำงานเพราะว่าเขาอยากมีเงินเก็บไว้เยอะๆคุณรู้ไหมภาษีเขาแพงคุณรู้หรือเปล่าว่าเขาต้องจ่ายอะไรบ้างคุณเคยถามเขาไหมว่าภาระของเขามีอะไรบ้างไม่เคยถาม มีแต่นั่งคิดไปเองว่าที่เขาทำน่ะเขายังทำไหว เขายังอยากทำผู้ชายเขาไม่หลุดปากออกมาง่ายๆหรอกว่า ทำไมเขายังทำการที่เขาบอกเขายังทำไหวคือเขาตัดปัญหา เขาตัดไม่ให้คุณถามเขาโตแต่จริงๆแล้วคุณเคยรู้ไหมว่าเขามีภาระมีอะไรที่ต้องใช้จ่ายบ้าง ฝรั่งอย่าว่าบ่มีงวดรถบ่มีการกู้หนี้ยืมสินเด้อ เพียงแค่คุณจะรู้ไม่รู้แค่นั้นเอง หรือคุณรู้แต่คุณหลับหูหลับตาไม่รู้คุณจะเอาแต่ความสุขสบายให้ญาติพี่น้องถึงว่าการที่ดูแลครอบครัวทางเมืองไทยก็ให้พิจารณาด้วยว่าคนที่คุณดูแลอยู่เขาตัวเล็กหรือเขาตัวใหญ่ นะ ถ้าหากเขาตัวใหญ่จน ว่าตรงๆเด้อ สุนัข เลียดากบ่ถึงแล้วเขาก็ต้องหากินเองได้แล้ว นะ ไม่ใช่ที่จะมาเกาะมาแกะมาแทะมาริมเราอยู่ พ่อกับแม่โอเคเราส่งให้เพื่อนกินน่ะเพื่อนซิกินสำใดผู้เฒ่า อีกอย่างหนึ่ง บางคนบอกพอได้นี้ก็จะเอานั้นพอได้นั้นก็จะเอานี้อันประเภท พ่อแม่เมืองไทยก็ได้เมื่อนี้ได้รถเครื่องเมื่ออื่นอยากได้แท็กเตอร์ เมื่อฮื้อได้แท็กเตอร์บรรลุนมาอยากได้รถ สี่ประตู อันนี้มันอยู่ที่คุณจะปฏิเสธหรือคุณจะสนับสนุน ถ้าหากคุณยังสนับสนุนเรื่อยๆๆๆอย่างเงี้ย ฝรั่งเขามีเป็นล้าน เขาก็บ่ได้พักหรอกเพราะญาติพี่น้องคุณน่ะลุมแทะ ลุมเกะลุมกินลุมโต๊ะจีนเขาอยู่ นะ นี่แหละถึงบอกว่าการที่เขายอมเราทุกวันทุกวันนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะอดทน จนชีวิตเขาจะหาไม่ ถ้าหากวันไหนที่เขาพูดขึ้นมาเพราะว่าเขาเหนื่อย คนเรานะมันแก่ไปหน้านะไม่ใช่มันหนุ่มไปหน้า บางคนคิดแต่ว่า ก็พ่อแม่ไงถ้าไม่ดูแลมันก็เหมือนลูกอกตัญญู การดูแลพ่อแม่มันมีหลายวิธีมันไม่ได้ต้องดูแลด้วยเงิน หรือต้องอะไรนะสปอนเซอร์สิ่งของที่เขาต้องการตลอดเวลา คุณเคยถามคนที่คุณสปอนเซอร์คุณที่ดูแล ที่คุณดูแลมา 5-6 ปีเขาเคยถามความสุข เขาเคยถามความรู้สึกคุณไหมว่าคุณมาอยู่ที่นี่ว่าคุณมาทำงานหรือว่าคุณมาใช้ชีวิตมาเที่ยวอะไรก็แล้วแต่ เป็นยังไงบ้างเขาเคยหลุดปากถามคุณไหม อยู่ทางนู่นเป็นจังใดอากาศจังใดหนาวบ่ บ่สบายนะกินยาแล้วบ่พักผ่อนบ่นู่นนี่นั่นเขาถามไหมเขาจะถามเฉพาะ มื้อนี้ส่งเงินแล้วไป มื้อนี้พ่อสิออกไปซื้อนั่นเด้อแม่จะออกไปซื้อนี่เด้อเงินบ่พอ สตินะคะ ต้องมา ถ้าหากเรายังไม่หยุดที่จะเบรก ความต้องการกิเลสตัณหาความอยากได้ของพ่อแม่เราบ้างหรือใครก็แล้วแต่ คุณก็ เหนื่อยจนตายอ่ะพูดง่ายๆเหนื่อยจนตายอ่ะ ไม่รู้จะ สรรหาคำแนะนำแบบไหนมาบอกแล้ว ถามว่า ก็พูดเธอพูดได้สิเธอไม่เคยเจอ เจอทุกคน นะไม่ใช่ว่าเน็ตไม่เจอ แต่เน็ตรู้จักที่จะพูดก่อนที่ปัญหามันจะเกิดไม่ได้ปล่อยให้ปัญหามันเกิดก่อนแล้วค่อยพูด ฉะนั้นการที่เราดักคอพ่อดักคอแม่เราก่อนที่จะปัญหามันจะตามมาลามปามจนไฟมัน ไปจนจะถึงท้ายทุ่งแล้วน่ะ เพิ่นก็ไปบ่ได้เพิ่นก็จุดไฟต่อบ่ได้ถ้าเฮาดักคอเพิ่นแล้ว แม่ หนูให้ได้สำนีเด้อ หนูก็เกรงใจเพิ่นเพิ่นอุตส่าห์ เข้ามาอุปการะลูกอุปการะลูกนี่ก็คือหลานนี่แหละแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะไปเรียกร้องอะไรกับเพื่อนอีก เพื่อนก็ดีทุกอย่าง หาบ่ได้เลยเด้อพ่อเลี้ยงที่จังสิเราก็พูดให้เพื่อนเข้าใจ ก็บอกเพื่อนก็บ่ได้ว่าเพื่อนสิไม่ดูแล เพื่อนก็ดูแลเท่าที่เพื่อนดูแลได้ ถ้าแม่ต้องการอีหยังมันก็ต้องดูตามสถานการณ์วันเกิดวันปีใหม่จังเสีย เน็ตก็บอกเน็ตหาให้แม่ได้ แต่จะมาให้สปอนเซอร์แบบ ใส่ปับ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 ทุกวันหรือทุกนาทีที่แม่ต้องการมันบ่แม่นธนาคาร ฝรั่งเขาก็เป็นคน เขาบ่แม่นเป็นเทวดาที่จะมากดบัตร ATM แล้วตังมันไหลออกตู้ ATM โดยที่เขาไม่ได้ทำงาน แกก็เข้าใจแกก็ไม่เคยเรียกร้องอะไรจากเน็ตเลย แกก็อยู่ของแกเมาะๆแม่ๆหาหน่อไม้กินหาหงหาเห็ดกับหมูแกไปตกปลากลหอย ได้มาเยอะแกก็ขายถุงละ10-20 บาทตามภาษาแกมีความสุขเพราะแกเหงาถามว่าแกจำเป็นไหมไม่จำเป็น เนี่ยวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ เดือนหนึ่งได้รับเงินเดือนจากลูกเขยพอได้กิน แฟนแกก็ทำงานแล้วแกก็ได้รับเงินอสมทอสมอีก แกก็บอกแค่นี้มันก็พอแล้ว ไม่เคยเรียกร้องว่ามึงต้องมาสร้างบ้านให้กูเด้อ มึงต้องมาเอานั่นให้กูเด้อไม่มีนะคะแม่เน็ตถึงบอกเราต้องดักคอของท่านอย่าปล่อยให้ เขา มา อะไรอ่ะ ใช้คำว่า บุญคุณนี้ต้องตอบแทนเด้อลูกเด้อไหนๆมึงก็เป็นคนหนึ่งแล้วละในบรรดาพี่น้องมีผัวฝรั่งจะช่วยพี่ช่วยน้องบ่ได้ตีมึงสิหยิ่งคักตี คำนี้มาใช้กับแนทบ่ได้ เป็นหยังบ่ได้เพราะว่าคนเรามีขามีแขนเท่ากันมีความสามารถเท่ากัน และตอนที่เราลำบากเขาสบาย เราอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงไหน ไม่ใช่ว่าเน็ตมามีแฟน สามีเป็นฝรั่งเน็ตสิหยิ่งเน็ตไม่หยิ่ง แต่เน็ตก็ต้อง คิดทบทวนเหมือนกันว่าคนที่อยู่ข้างๆเน็ตเวลาลำบาก นั่นคือใคร การที่เราจะไปช่วยคนอื่นเราก็ต้องดูด้วยว่า เราน่ะ มีกำลังมากขนาดไหนหรือว่าสมควรเราบอกผมแม่หลับหูหลับตา ให้คำว่าญาติพี่น้องพ่อแม่ มาพูดย่ำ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 อยู่ว่าบุญคุณหรือว่ามึงได้ผัวฝรั่ง มึงเป็นคน หนึ่งละที่มีฐานะมั่นคงเพราะได้ผัวฝรั่ง คำว่าฝรั่งน่ะมันก็แค่ชาวต่างชาติมันบอกแม่นว่า ชาวต่างชาติ ผมทองตาสีฟ้าดั้งโด่งเขาจะมีเงินเขาก็ต้องทำงาน เอาแรงงานเอาแรงเหงื่อแรงกายเขานั่นแหละไปแลกเป็นเงินแล้วเอาเงินไปใส่ตู้ ATM ธนาคารเหมือนกันแล้วกดเงินมากินคือคนไทยแต่ละเดือนนี่แหละ ก็ ให้ คิดเอาว่าจะ อธิบายกับทางครอบครัวยังไงอย่าไป พูดในทำนองที่น้อยใจตัวเองหรือน้อยใจทางบ้านหรือน้อยใจทางสามีแล้วเอามารวมกันจนเป็นคำพูดที่ว่าอยากถอนออกจากปัญหาตรงนี้จะหนี ออกยังไง อย่าหนีจ้ะ นั่ง คุยนั่งแก้ เราผูกเชือกปมเชือกตัวนี้ขึ้นมาเองเราต้องเป็นคนแก้เองนะคะ อย่าหันหลังแล้ววิ่งหนีนั่งลงแล้วนั่งแก้ปมที่เราผูกขึ้นมาด้วยสองมือของเรา เดี๋ยวมันก็ออก ค่อยๆแก้วันละนิดวันละนิดอย่าไปแก้วันเดียวมันยากเพราะว่าปมที่เราผูกมันผูกมานานแล้วมันก็จะแน่น ฉะนั้นค่อยๆแก้ เดี๋ยวปมมันก็จะคลายออกเองเนาะจ๊ะเนาะ สวัสดีค่ะ